สวัสดีครับ ณัฐกะนิวเกษตรบ้านสวนนะครับ วันนี้จะมาดู น้อยหน่า กับมะม่วงครับ น้อยหน่านี่จะเป็นพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองครับ นะครับ พอมีลูกให้ดูแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า เข้า1 ปีแล้วครับ ข้างล่างนี่ก็มี ลูกทรงยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งกิ่งเขาเลยตั้งแต่ปลูกมา ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเวลา มาตัดหญ้าเลย นานๆทีได้กลับบ้านทีครับ ก็จะมีพ่อตากับหลานตัดให้ ตอนนี้ติดงาน หลายอย่างมาก นะตอนนี้ก็จะมีลูกอยู่ปลายยอดอยู่ มีดอกก็มีครับ ก็จะมีทุเรียน2 ต้น เดี๋ยวเรามาดูมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง โอ้ย2 ลูก อย่างเบ้งเลย2 ลูก ไม่ใช่แดงจักรพรรดินะครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้ซื้อมาจากนครปฐมเป็น กิ่งตอนนะครับ โอ้ ก็จะเริ่มแก่แล้ว น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ เห็นคนขายเขาบอกว่างั้นนะ ผมซื้อมาประมาณ2 ต้น ต้นนั้นไม่ติดนะครับ ต้นนั้นไม่ติดลูก แต่ต้นนี้ติดลูกครับ เดี๋ยวห่อคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกนึง ลูกนี้อุ้ยไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมหนวดเอาอยู่วะเนี่ย ว้าว ปาทิโท โอ้ยอย่างงาม อู้ลูกนี้งาม จะแก่แล้ว ฟังเสียงครับ น้ำปลาหวานกำลังได้เลย ไม่ได้ครับ เอาไว้ลองรอกินสุกดู จะแก่แล้วครับ หนวดเขาก็เหี่ยวแล้ว หนวดนี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว มันจะมี หนวดตรงเนี้ย ถ้าดูว่าม่วงแก่ที่ ไปที่สวนเขามาเขาว่าตรงนี้มันจะแห้งครับ แล้วตรงนี้จะมีพวกจุดขาวๆขึ้น เห็นไหมขาวๆขึ้น นี่ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ ยังได้อีก เดี๋ยวห่อเก็บไว้ก่อนครับ จะพาไปดูต้นอื่นนะครับ เป็นพวก น้ำดอกไม้ อันนี้ก็ ติดลูกอยู่ครับ ติดอยู่ <laughs> 2 ลูก น้อยนัก นะครับลูกอยู่โคน อ้าวนี่ไง มี เหลือ2 ลูก จาก6 ลูกครับติดพื้นเลย นี่ในแก้วขมิ้นครับ ต้นโก่งมาด้วยเลย ไปดูต้นอื่นกันนะ ต้นนี้ไม่ติด นี่เป็นมะม่วงเบาครับส่วนนี้เป็นมะม่วงเบา น่าจะหมดรุ่นไปแล้ว นี่ก็จะเป็น สระลูกอยู่ด้านหน้าสวนครับ ตรงนั้นเป็นถนน ไปดูน้ำดอกไม้สีทองกัน มะม่วงก็เริ่มได้กินลูกหมดแล้ว ครับ นี่จะเป็นตรงเนี้ยที่กบ ไว้นี่คือเป็นเมนท่อ PVC ครับ เมน2 นิ้วยาวไปนู่นไปกอไผ่ แต่ว่าม่วงเริ่มได้กินลูกหมดแล้วครับอ๋อลูกนั้นแม่ห่อ นี่ครับ ที่พ่อตาห่อไว้ แอบดูอุ้ยสวยสวย น้ำดอกไม้สี ทอง ยังได้อีกครับดูยังได้อีก โอ้โห โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกถุงเอาน้ำออกนะครับ โอ้ลูกด้านในอย่างสวยนะครับเนี่ย สวย อยู่ในป่าครับ หญ้าคาเยอะอย่างนี้ยังสวยเลย นี่ไว้กินสุก สวมไว้แกง โอ้ มีหลายต้นครับ ได้ห่อไว้หลายต้นเลย แต่จะพาดูไม่กี่ต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไป แต่งกิ่งฝรั่ง อันนี้ลูกเล็ก โอ้ฝั่งนี้ไง นี่ครับ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ห่อผิวแตกเลย นี่แก่แล้วครับนี่แก่แล้ว ฟังเสียงครับ นี่ครับ ในด้านล่างนี่ก็มี 4-5 ลูกนี่ครับ รวมๆแล้วก็ โอเคครับมะม่วงก็ได้ปีกว่าๆก็ติดลูกได้ กล้วยก็ได้กินเรื่อยๆมะพร้าวก็ได้2 ปี 2 ปีแล้วครับ มะพร้าวอยู่โซนฝั่งนู้นนะครับ โซนฝั่งนู้น แล้วก็ข้ามไปแดนฝั่งนู้นเลยบ้านไปอีกครับ มะพร้าวก็จะมีต้นสวยกับต้นไม่สวยครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเขา ครับ ต้นสวยก็จะมีเยอะๆ หาดูมะพร้าวด้วย นะครับ มีต้นที่สวย ต้นไม่สวยเนาะ มะพร้าว ต้นสวยก็มีอยู่ประมาณ เกือบครึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าปลูกไป120ต้น นี่ครับสวยนะ2 ปีครับ อุ้ยมีด้วงเจาะด้วยเหรอ อุ้ยมีด้วงเจาะด้วย เดี๋ยวต้องจัดการนะครับมีด้วงนี่ครับ ผลที่ไม่ค่อยได้ดูแลเขาครับ นานทีกลับมา เดี๋ยวต้องจัดการด้วงก่อน ยังไงคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปดูฝรั่งกิมจูฝั่งโน้นนะครับอันนี้ก็เป็นคลองน้ำ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ